คำเตือน เนื้อหานี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดีกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติเกียรติผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับผมพี่ไอ WinrockeR Channel นะครับผมจะพาน้องๆไปเลี้ยงคนใน map ติดเกาะนะครับผมนี่เลยลิงก์ map อยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็ใครที่เพิ่งลองเข้ามาดูคลิปเรื่องของผมครั้งแรกนะครับผมคลิปใหม่นะครับผมทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้ไม่แลกรับไปเลยเนี่ยยี่สิบ Robux ก็ไลฟ์สดทุกวันอังคารกับพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาด เอาล่ะความสนุกจะเป็นยังไงก็ let's go มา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 รู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู โอ้สวยๆครับนั่งด้วยคนได้ไหม
เอ่อพี่ไอซ์ใช่ไหมคะ
อุ้ย
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ใช่ไหมคะ
อุ้ย ใช่ครับ
นี่พี่ไอซ์ใช่ไหมคะ
โอ้ย ใช่ครับ
เอ๊ะ
ฮัลโหล
ทำไมเราไม่ได้ยิน
ฮัลโหลพูดสุด
หนูไม่ได้ยินเลยค่ะจุ๊บมั่ว
อุ้ยไอ้น้องเขารู้ด้วย
รู้ว่าพี่ไอซ์จะให้พูดว่าอะไร
เดี๋ยวเดินมาหานะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพวกนายฮัลโหลได้ยินเรา
จุ๊บมั่วใช่ไหม
โอ้ย
ไหม
ไม่
โอ้ย
เอ้า ไม่ได้ยินแล้วตอบได้ยังไงเลยเจ๊สวัสดีครับคนสวยเอ้ย
เฮ้ย
เสียงคุ้นๆจัง
สวัสดีครับสุดหล่อ
<laughs> สวัสดีครับ
สุดหล่อนี่เคยเป็นลิงป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเคยครับเคยเป็นครับเคยเป็น
โอ้ยร้องร้องแบบลิงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับถ้างั้น
เคยเป็นครับเมื่อเมื่อนานมาแล้วเฮ้ยเมื่อนานมาแล้วครับเมื่อนานมาแล้วมันมันมันผมลืมไปแล้วใช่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 
อ๋อตอนนี้ร้องไม่ได้แล้วเหรอ เรามีกล้วยให้นายด้วยนายอยากกินกล้วยไหมอะ
คุณ มีกล้วยให้ด้วยเหรอ
มีกล้วยให้มีกล้วยให้กินกล้วยไหมอะ
อุ้ยกินกินครับกิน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 ครับ
ได้เลยทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ยินแล้วค่ะ
นะเป็นลิง
โอ้ย นี่อะไรเป็นลิงเลย โอเค
เป็นลิงแล้วกลางตูดอะโค้งตูดอุ้ยสวัสดีครับน้องวิโอเลตพูดได้หรือยังครับเนี่ย
เอ๊ะ เฮ้ยแบบ ลูกลูก ลูกเล่นแม่งเยอะวะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่ไอซ์
เอา
ทำไมไม่ได้ยินไอซ์เลย
หนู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 เพอร์
แบบเยอะเล่น
ทำไมอะ
ซี่ข้างๆเขาไม่ได้ยินพี่พี่ควรทำยังไงดีหรือว่าเขาควรทำวะน้องอิงครับน้องอิงครับได้ยินเสียงพี่ไหม
เยอะจัด
ได้ยินค่ะ
อุ้ยน้องอิงครับโอ้โหโทษทีนะครับน้องอิงเอ่อ
ทำอะไรคะ
พี่ควรทำเขาค่ะทำเขา
พูดถึงแฟนด้วย
ลุง
ทำทำเขายังไงครับพี่ทำอะไรไม่ได้เลยเขาพูดไม่ได้อะน้องหัวฟ้าครับ
อะไร
เฮ้ย เขาพูดดุดันจังวะน้องหัวฟ้าครับพูดว่าไอ้สัสให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้สัส
เหี้ยเหี้ย
เสียงมัน
น้องอิงน้องอิงชอบป่ะครับไอเคยเห็นเด็กตัวเล็กๆพูดไอสัตว์ป่ะครับ
ไม่เสียงที่ไม่ได้ยินอ่ะ
อันนี้พี่ทำ YouTube เหรอ
โอ้ยพี่ทำอะไรก็ได้ที่เป็นแฟนหนูครับจุ๊บ
อุ๊ย
มัน
น้องอิงมีแฟนหรือยังครับ
มันเออ
มีแล้วค่ะ
โอ้ยงั้นพี่ขอเป็นชู้ได้ไหมครับพี่ยินดีที่จะเป็นชู้นะครับน้องอิง
สู้เลยเหรอ
เป็นชู้เลยเอ้ยไอ้น้อง
พี่เอาดีๆพี่ทำ YouTube เหรอ
ใช่พี่ทำ YouTube เอ้ยไอ้น้องหัวฟ้า
อ่ะ
เคยเป็นลิงเปล่าเองอะ
ไม่
น้องฟ้าน้องฟ้าพูดว่าไอ้สัตว์ให้ฟังหน่อยน้องหัวฟ้า
พี่ไอหนูได้ยินพี่แล้ว
ไอ้สัส
เฮ้ย <laughs> น้องตัวเล็กๆตายโคตรน่ารักเลยไอ้เต้าน้องวิโอเลตครับพี่น้องคนเดียวพี่เหงามากเลยครับบู
เอาให้หนูไปนอนเป็นเพื่อนไหมคะ
โอ้ยได้เลยครับ
อ๋อขอเล่าพี่
เฮ้ยอะไรดัง
เฮ้ยอะไรดังเฮ้ยพูดภาษาอะไรวะไอ้หนูเสียงน่ารักที่ผักเลยว่ะจีบได้ปะจีบได้อะเสียงน่ารักอะ
ว้าว
ว้าว
ว้าวผิดไปทั่วเลยไม่ได้ใส่ร้ายนะแต่หนูได้ยินจริง
เมื่อกี้พี่ให้หนูพูดจูมั่วหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ได้ยินหนูจูมั่วครับน้องวิโอเลตครับจุ๊บ
จูมั่ว
อุ้ยเฮ้ยหัวฟ้าเป็นลิงเป็นไส้สัตว์มึงต้องเป็นลิง โดน <laughs> ไม่ตลกอ่ะน้องวิโอเลตไม่ขำให้พี่สักหน่อยอ่ะพี่
ๆพี่ พี่ชื่อวินล็อกเกอร์ป่ะ
พอมึงเดี๋ยวมึงก็เป็นลิงบ้างอ่ะ
เอาขำ <laughs> น้องวิโอเลตครับปกติแล้วแบบว่าพี่จะแบบพาทรงพาสาวขึ้นขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพี่ไม่มีรถในเนี้ยน้องวิโอเลตพี่
เออหน้า กล้วย
หนูมีเรือไหม
มีค่ะ
พี่ขอลงเรือหนูด้วยดิ ไอ้หัวฟ้ามึงนี่มึงนี่
พี่พี่พี่ครับผมขอสมัครเป็นเด็กข้างไข่พี่ได้ไหมครับ
เฮ้ยน้องชายได้เลยครับเรา
พี่เลโก้
เราจะสามารถเราสามารถสั่งสั่งสมัครเป็นเด็กข้างไข่พี่ได้ภายในหนึ่งวินาทีน้องชาย
เฮ้ยผมขอสมัครพี่ใบสมัครอยู่ตรงไหนผมขอสมัครหน่อยครับ
พี่
ใบสมัครวิธีง่ายมากเลยเราหันไปหาไอ้คนหัวฟ้าไอ้เด็กหัวฟ้าแล้วเราก็ด่าว่าไอ้เข้าได้เข้าแก๊งเลย
เฮ้ยนี่
ไอ
ไอ
เฮ้ย
ไอ
แม่งมีคนเข้าแก๊งสองคนภายในหนึ่งวิ
ไอคนนี้
อุ้ยไม่นะท่านอาจารย์
เนี่ยหนูอยู่ปะเนี่ย
เทพเข้าแล้วท่านอาจารย์ครับผมจะ ผมจะนั่งอย่างนี้แต่
พี่พี่เขาเขาส่งเหรอพี่
ท่านอาจารย์ครับผมนั่งคุกเข่าได้ไหมครับหรือว่าผมต้องนั่งขัดสมาธิอาจารย์
หนูอยู่หนูอยู่มสี่ศรีปทุม
ใครอยู่มสี่ยี่สิบปทุมอะไรนะ
แล้วกูกู
อาจารย์ครับผมอยู่ข้างๆอาจารย์ได้ไหมครับเนี่ยโอ้ผมศรัทธาครับ
รู้ว่ากูเล่นอะไรคอป
ดูทรง
ผมศรัทธานะครับอาจารย์ผมมีอะไรจะบอกครับเอ้ยโอ้ท่านอาจารย์โอ้โหลาออกซะเร็วเลยเฮ้ยนี่มันอาจารย์
ก็เพราะว่าหนูเร็ว
เดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวผมเช็คให้
มันมีปืนแล้วเดียว
อาจารย์เอเลนครับอาจารย์เอเลนอย่าหยุดนะครับอาจารย์ พูดจุ๊บมวยพี่ฟังได้ไหมครับน้องอิง
เอ้กูลองเล่นล่ะ
ได้เลยพี่
โอ้ย
อู้ โอ้ยโคตรแมนเลยแม่งเอ้ยไม่ใช่ครับน้องชายมันแมนเกินไปพี่ต้องการจุ๊บมั่วจากผู้หญิงน้องอิงครับพูดจุ๊บมั่วฟังหน่อยได้ไหมครับ
อะไรพี่ อ๋อ
อยู่อ้วน
อุ้ย
ผิดเอง
อุ้ยกำดือลุกชน
อุ้ย <laughs> จำได้
โอ้ท่านเอเลนครับผมขอดูกำดือไททันหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อน่าล่ะ
ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหัวฟ้าไอ้หนุ่มหัวฟ้า
เฮ้ยทำไมกูเป็นแบบนี้
ไอ้หนุ่มหัวฟ้าเองเองรู้จักกำเดือยป่ะวะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ผมก็รู้กำดือนะพี่แต่ผมผมประมาณห้าหก
บ้า
เฮ้ยของพี่เรียกมโหฬารเลยว่ะ
เป็นแฟน
เท่าเท่าเท่าใส่เอ้ยเท่าเอ่อเจดีไหมพี่
ลูกเป็นเด็ก กูเป็นเด็ก
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักแบบสักแปดพันปีที่แล้วก็คือกำแพงกำแพงกำแพงมาเลหรือว่ากำแพงเขาเรียกว่าชนเผ่าอะไรวะไม่รู้ว่าไอ้ของไททันอะกำแพงก็คือเอากำเดือยพี่วางแทนกำแพงอะ
กูด้วยกูเป็นเด็ก
อ๋อตอนนั้นพี่ไม่อยากมีกำดือแล้วพี่ก็ตัดไป
อีกู
ใช่
วัดเลยใช่ไหมพี่
โตเล็กวะล่ะ
ใช่เป็นแบบเอาไปโปรเทค
ตัวเล็กกูตัวเล็ก
เฮ้ยตัวเรื่องของมึงอีกเอ้ยไม่ใช่น้องชายโอ้โห
เอออะไร
โอ้ยตัวเล็กโคตรน่ารักเลยอ่ะจุ๊บ
ตัวเล็กตัวเล็ก
สัตว์ตีหนึ่งแล้วแม่งไม่เรียกมานอนหรอวะน้อง
อย่า
อย่าอย่า อย่ามือขวาพี่ชื่ออะไร
นายอะไรนะครับ
ไอ้ชอบ
เราชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
แต่หูมันใหญ่มากเลย
ชื่อปังครับ
อีปีปังขี้ฮานา
เอ้า แบบเอ้ยตอนตอนนี้น้องอิงมีหวานใจป่ะครับ
มีค่ะ
แล้วแล้วปกติน้องอิงชอบแบบผู้ชายแบบนิสัยยังไงครับ
นิสัยดี
พี่ต่อยพระตบผู้หญิงกระทืบคนแก่อันนี้คนดีไหมครับ
คนดีคนดี
แล้วน้องอิงชอบผู้ชายแบบหน้าตายังไงจ๊ะ
ยังไงก็ได้อะมันไม่มีสเปค
คือสั้นๆเลยนะพี่หล่ออะเลโก้อย่างพี่จะเข้าไปในใจน้องอิงได้ไหมครับ
ได้แหละ
เอ้ยได้จริงอะจ๊ะ
ต้องถามแฟนก่อนนะ
อุ้ยอย่าไปถามแฟนสิจ๊ะเดี๋ยวเป็นเรื่อง น้องอิงครับถ้าสมมุติว่ามีหนุ่มเดินมาแบบว่าชวนไปเดทน้องอิงอยากไปที่ไหนครับ
อยากไปที่ไหนก็ได้ที่เขาพาไป
เฮ้ยพี่พาไปสุสานได้ไหมมีช้อยให้เลือกหนึ่งร้านอาหารหรูสองลานโบว์ลิ่งสามไอซ์สเก็ต สี่ ห้อง
เข้าไปในหัวใจลูกพี่ผม
เลือกเลยน้องอิงมีสี่ choice
ห้อง
เฮ้ยน่าสนใจดีนะน้องอิงครับอันนี้คืออย่างสุดท้ายแล้วที่ที่พี่จะแบบว่าที่พี่จะขอ
เปล่าเปล่าแอบดูเฉย อือฮึ
น้องอิงช่วยพูดตามพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จูบ เอาแบบเนี้ย
ดูมั่ว
อุ้ยมันไม่มั่วดิมันไม่ <laughs>
เขาเขากลัวเอ้ยไม่ใช่เขาแบบกำลังเขินพี่ตัวบิดแล้วพี่บิดเป็นเกลียวแล้ว
งานนี่งาน
มันพูดอยู่ที่ไหนวะทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมันเลยมันไม่กูไม่เห็นตัวมันเลย
งานอยู่นี่ไปแล้วพี่
พี่
วะอ๋อจมดิน
พี่เห็นหัวผมมะ
เห็นเห็นทรงผมอะ
เขาเขินจนตัวบิดเขาไม่กล้าพูดเลยพี่
เขินจนตัวบิดอะ
พี่พี่นั่นแฟนหนูนั่นแฟนหนู
เขินจนตัวบิดอะ
ใช่บิดเป็นเกลียวเลย
นี่นี่นี่
เขินจนตัวบิดอะเอ้ยฟังพี่ก่อนดิเขินจนตัวบิดอะแต่โชคชะตาลิขิตให้เราเจอกันนะครับเอางี้ดีกว่าน้องอิงแฟนแฟนน้องอิงคนไหนอะ
แล้ว เกี่ยวอ่ะพี่ ไปแล้ว
ไปไหน
ตัวเล็กๆเมื่อกี้นี้หายไปไหนเราไม่รู้
อ้าวแฟนไม่อยู่ก็แปลว่าแฟนไม่มีไงน้องอิงโสดเหรอ
พี่วันฟังหนูก่อนสิ
<laughs> เออฟังก็ฟัง
แฟนชื่อวันนาน่ะเล็กๆนี่ไงนี่ไงนี่นี่มานี่
<coughs>
นี่พี่มานี่
สวัสดีครับสลอ
ว่ามีอะไร
คือคือเราจะแบบตรงๆเลยนะคือแฟนนายน่ารักมากอะนาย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 จีบยังไงให้แบบว่าเขาแบบตกหลุมรักนายได้อะ
ทำไมอ่ะ
เราจะเอาเราจะเอาไปจีบบ้างเผื่อเราจะจีบแฟนนายติดบ้าง
อืม
ก็คือลูกพี่ผมบอกจะบอกว่าคุณช่วยปล่อยเอ่อเมียคุณไปได้ไหมเมียผมจะเอา
คือผมแค่ถามหลักสูตรเฉยๆครับพี่ชาย
แป๊บนึงนะ
มันต้อง list หัวข้อในการสอนเลยอะครับพี่ชาย
มันไม่จำเป็นต้องจีบหรอกถ้ามีความคิดอ่ะ
เฮ้ย น้องอิงชอบคนเบียวเหรอครับน้องอิง
เฮ้ย
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า อะไรนะเออเออน้องปังเขาพูดว่าอะไรอะไรใช้ความคิดนะเหมือนเหมือนเหมือนเขาพูดประมาณว่า
กับคำตอบเขาอะ
ไม่ต้องมีหลักสูตรหรอกครับใช้แค่แค่ใช้ความคิดเอาเองอะไรสักอย่างนี่แหละน้อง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 
ใช่ใช่ผมก็ได้ยินแบบนั้นพี่แล้ว
น้องอิง
ใช่ผมยืนอยู่ผมยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เขาก็ไปเลยอ่ะ
หรือจริงๆแล้วแค่เขาไม่ชอบหน้าพี่ที่พี่จะมาจีบน้องอิงกันนะถ้าน้องอิงกับน้องวนาดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่จะบอกว่าน้องอิงน่ารัก มากๆครับ
พี่พี่พี่ครอบครัวแตกแยกพี่
พี่พี่พี่ยังเลื้อนต่อให้สุดปลายทางเลยอุ้ยสุดๆจริงๆ
เอ้ยแต่บอกถึงผู้ชมทางบ้านนะครับการ
ผมสนับสนุนพี่
เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผมแต่ว่าการ เอ็น ที อาร์ เป็นมุกมุกหนึ่งในการในในคลิปเฉยๆนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมว่าคลิปผมไม่มีอันไหนสักคลิปแบบว่าเตรียมอะไรสักอันเลยผมเข้ามาเจอแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะใช่ไหมเฮ้ยพักพวกกูไปไหนหมดแล้วเลยก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากนะครับผม see you บ๊ายบายนะจ๊ะรักทุกคนมากจุ๊บ
ตู
ตุ้ม
ม
ตุ้ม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 
<laughs>